วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมนะครับผมนั่นก็คือ iPhone 7 นะครับ iPhone นี้ 7 ปีแล้วนะครับผม 7 ปีก็ยังใช้ได้อยู่นะเห็นไหม ภายนอกยังแจ่มอยู่เลยนะครับผมเครื่องนี้เครื่องดำนะผมไม่ได้ขายนะครับผมอันนี้ก็ไว้เป็นตัวเลือกตัดสินใจในการซื้อนะว่าปีนี้คุณควรที่จะซื้อหรือเปล่า iPhone 7 อ่ะ iPhone นะครับผมส่วนมากก็จะดูอะไรก็จะดู แบตเตอรี่ใช่ไหมไปเดี๋ยวผมพาไปดูแบตเตอรี่แล้วกันเครื่องนี้นะครับ แบตเตอรี่ของผมก็iPhone 7 ส่วนมากมันจะมีอยู่ประมาณ 3 สเปคป่ะ 32 64 128 นะครับ เครื่องนี้ก็จัดจุกๆครับ ก็ นี่ <laughs> แรม3กิกมั้งผมจำไม่ได้นะครับผม นี่เห็นไหมโอ้โห ดูดิ วงเว็บแอป อะไรประมาณนี้นะฮะ TikTok ยังไหลลื่นเลย ผมเก็บอะไรบ้าง